สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lucky Life by Kate นะคะ ในเรื่องของอาการกำเริบ EP ที่ 2 ค่ะ EP ที่แล้วนะคะ เกดก็ได้พูดเป็นการแบบเบื้องต้นไปว่าถ้าอาการปวดเรานะคะ ขึ้นสูงแล้วจะให้ลงต่ำจะทำยังไงนะคะ ก็จะมี 3-4 หัวข้อหลักๆนะคะ แต่อันนั้นคือเป็นการอธิบายคร่าวๆค่ะ วันนี้ค่ะ EP ที่ 2 นี้นะคะ เกดจะขอเจาะลึกนะคะ เล่าถึงสาเหตุของการกำเริบ สาเหตุของการกำเริบของอาการปวดกล้ามเนื้อทั่วตัวเรื้อรังของเกดนะคะ หรือไฟโบไมอัลเจียนั่นเองอ่ะ วันก่อนขอเล่าให้ฟัง ไม่ใช่2 เดือนก่อน เดินขาถ่างๆอะค่ะ คือเดินแบบ เขาเรียกเพนกวินเหรอ หรืออะไรไม่รู้ คือเดินอย่างเงี้ย แบบ ตรงง่ามอะค่ะ ไม่ได้ทะลึ่งนะให้ดูเนี่ยค่ะ ง่ามขาหนีบอะค่ะ ง่ามขาหนีบตรงเนี้ยค่ะคือมันเจ็บมันตึงมันแบบโอ้ยทรมานมากเดินแบบ คือยกก็ไม่ได้ทำให้มันตึงมากก็ไม่ได้ คือมันต้องแบบอยู่แบบย่อๆอ่ะทรมานมากค่ะ แล้วทีเนี้ยคือแบบเจ็บมากเลยนะ ก็เลย วิ่งไปเลยค่ะ วิ่งไปหาหมอแพทย์แผนจีน ให้เขานวดทุยหนาให้นะคะ ก็คือเขาจะมีการคลึงอะค่ะ คลึงเดี๋ยวยกโต๊ะคลึงนะคะ ตรงนี้ค่ะเขาก็คลึงคลึงคลึงกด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 ไปแล้วก็แบบควักเส้นควักเส้นมันออกมา คือเส้นมันไปติดมันไปจมอะไรไงก็ไม่รู้มันควักเส้นออกมาอะแล้วสาเหตุที่เกดมีอาการแบบนี้ อาการตรง ไอ้นี่อะไรนะ <laughs> ง่ามขาเนี่ยค่ะ ที่มันมีขึ้นมาก็เพราะว่า เกดอะลงจากรถไปเอาของให้เพื่อนแล้วทีนี้ขวดน้ำอะค่ะ มันอยู่ที่เบาะใช่ไหมคะ พอลงไปเสร็จปุ๊บด้วยความที่รถติดต้องรีบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกระโดดขึ้นรถมานั่งแล้วก็นั่งทับขวดน้ำแล้วก็มัวแต่เมาส์กับแฟนเมาส์เนี่ยอย่างงู้นอย่างงี้งั้น แล้วก็คือด้วยความที่ใจไปอยู่เรื่องของสินค้า ก็ เลยนั่งทับขวดน้ำตรงก้นนะคะ นั่งไปสักพักหนึ่งเริ่มเฮ้ยทำไมตัวเราไม่เมื่อยอ้าวทับขวดน้ำอยู่นี่นาก็เลยเอาดึงขวดน้ำจากก้นนะคะ ที่เบาะรถอะออก พอดึงออกมาแล้วก็ เมื่อยเนาะ แล้วพอลงจากรถเท่านั้นแหละก้าวขาลงจากรถอะค่ะขาแข็ง ขาแข็ง ก้าวไม่ออกแล้วพอลงมาก็เดินเป็นอย่างนี้เลย เดินอย่างนี้เลยจริงๆนั่นนะคะคือเราอ่ะผู้ป่วยโรคไฟโบไมอัลเจียเนี่ยต้องดูแลตัวเองทุกท่วงท่าทุกขณะจิตคือคุณจะมาเผลอเลยคุณจะมานู่นนี่นั่นแบบว่า ไม่เป็นไรหรอกนั่งผิดท่านิดเดียวนั่งหลังค่อมไปหน่อยเอียงตัวหน่อยเอาค่ะเดี๋ยวเส้นตึงนะคะอาการปวดกำเริบกลับมานะคะอันนี้บอกไว้ก่อนคือเป็นมาแล้วไงก็อย่างที่บอกไงว่าถ้าเกิดสาเหตุกำเริบหรืออาการกำเริบเมื่อไหร่เกดจะมาเล่าให้ฟังวันนี้มาเล่าให้ฟังแล้วนะคะอ่ะ ทีนี้พอไปให้หมอพูดถึงแล้วว่าสาเหตุเป็นไงล่ะถ้าให้หมอควักเส้นพอหมอควักเส้นออกแล้ว ลงมาเดินรอบเตียง หมอให้เดินวนรอบเตียง โอเคเดินได้ดีขึ้นแล้วจากนั้นอาการก็ดีขึ้นเลยค่ะแต่คือเกดอะเป็นปุ๊บ เป็นวันเนี้ยพรุ่งนี้เกดหาหมอแล้ว เกดให้เขาควักเส้นแล้ว อาการเลยลงเร็วเร็วมาก อ่ะฮะพอเมื่ออันนี้พูดถึง2 เดือนที่แล้วนะ พอเกดเป็นอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของง่ามขาเนี่ย เกดก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยค่ะ คลึงเอง คลึงเองนวดเองคลึงเองนวดเองเนี่ยค่ะคลึงเองนวดเอง ให้แฟนนวดให้ก็ได้ คลึงเองนวดเองเนี่ยค่ะ คือมันก็บรรเทาขึ้น แล้วก็จากนั้นก็ ยังไม่เป็นอีกเลย หรือเป็นเพราะว่าเกดระวังตัวมากขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะระวังตัวมากขึ้นแหละ มันก็เลยไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกนะคะอ่ะอันนั้นคือที่เกดหายไป <laughs> ก็คือแบบมันมีอาการแบบนี้อ่ะต่อไปอาการที่สอง ที่เป็นก็คือมาแล้ว คอ บ่า หลัง สะโพก กระเบนเหน็บมาแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือเกดเป็นครูสอนเด็กเล็กใช่ไหมสอนพัฒนาการเด็กก็ต้องมีการอุ้มเด็กเอาเจ้าตุ๊กตามา ก็อย่างเงี้ยอ่ะอุ้มเด็กใช่ไหมคะ เกดก็จะอุ้มแล้วก็จะมีการแบบอ่ะโยกซ้ายโยกขวาอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีลืมตัว ไม่ได้จริงๆต้องย่อเข่าใช่ไหมย่อเข่า ถ้าเกดย่อเข่าแล้วอุ้มขึ้นมา มันจะไม่มีปัญหา แต่เกดอะไปอย่างนี้เลยค่ะ ไปก้งโค้ง อย่างนี้ใช่ไหมคะอุ้มเด็กมาก็อึ๊บ พลาด บอกเลยว่าท่านี้พลาด เจ็บเอวรอบไปหมดเลยค่ะ คราวนี้ รอบเลยค่ะอ่ะ ก็เลยต้องมา นวดแผนไทยกันใหม่ คือคราวนี้เราไม่ได้วิ่งไปทุยหนาแล้ว เพราะว่าบางที เกดจะรักษา2อย่างนะคะ อย่างที่บอกคือว่าเกดนวดแผนไทยแผนโบราณนะคะ แพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนจีนคือทุยหนาค่ะ ทีเนี้ยเกดก็ไปให้ หมอแพทย์แผนไทยอะค่ะ เอาเส้นเอวออก ก็คือควักเส้นเอวออก ค่อยๆรีดเส้นค่อยๆรีดเส้น แล้วที่เกดบอกว่าเกดเป็นตรงนี้นะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ได้โชว์โป๊นะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เลยนะ ตรงฝ่ามือเกดนะ อันเนี้ยค่ะ คือมันเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของเกดที่เกดเป็น หมอแพทย์แผนไทยบอกว่าคลำไปแล้ว คลึงไปแล้ว มันมี เขาเรียกอะไรนะ ผังผืดไปยึดเกาะ ตรงเนี้ย แล้วมันทำให้เส้นเอ็นของเราอะตรงเนี้ยมันถูกรั้งเอาไว้ มันเอาออกมาไม่ได้ เส้นเอ็นมันยืดขยายตัวไม่ได้แม้ว่าเกดจะยืดเส้น ยืดตัวทำโยคะอะไรยังไงก็ตาม มันไม่ออก เพราะว่าผังผืดมันอยู่ สิ่งที่ต้องทำคือคลายผังผืด อันนี้นะเกดได้หมอแผนคือหมอแผนไทยอ่ะเกดก็เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เราก็จะได้รู้อ๋อมันมีผังผืดเนาะ แล้วเขาก็จะค่อยๆคลึงผังผืด คลึงไปเรื่อยๆอะค่ะ แบบเกดก็จะนวดอยู่อาทิตย์ละ ตอนนี้คืออาการกำเริบเกดกลับมานวดใหม่อาทิตย์ละครั้ง ครั้งละชั่วโมง แต่เป็นการนวดแบบรีดเส้น ไม่ใช่นวดแผนไทยแบบเดิมแล้วนะ ไม่ใช่แพทย์แผนไทยแบบเดิมแล้วนะ อันนี้เป็นการนวดข้างนอกและร้านข้างนอกและร้านทั่วไปได้เลย นะคะร้านทั่วไปได้เลยนะตอนนี้นะอย่าลืมนะอ่ะคนที่เพิ่งดูคลิปนี้ ช่วงแรกที่เกดรักษา 3-4 เดือนแรกเกดไปที่โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะไปให้เขาเอาเส้นเอาอะไรออกให้หมดก่อนให้มันเคลียร์ให้มันแบบกล้ามเนื้อที่มันหดบีเกร็งอยู่เนี่ยให้มันคลายออกนะและตอนนี้นะคะอาการ เราอะทรงตัวคือเราทำตัวเองไม่ดีแหละคือช่วงนี้งานเยอะ เป็นคุณครูที่ฮอตมากงานเยอะมาก แล้วไม่มีเวลายืดเส้นคือไปสอนกลับมาก็เหนื่อยแล้ววันหนึ่งอ่ะเกดต้องพัฒนาการเด็กอ่ะ 3-4 เคสต่อวัน นะคะพัฒนาให้เด็กที่มีปัญหาให้แบบเข้าสู่ปกติเนี่ย คือแล้วตัวเองอ่ะลืมตัวไงแล้วก็ขี้เกียจ โรคขี้เกียจมาอีกแล้วนิสัยไม่ดีเลยพอหายแล้วไงคิดว่าตัวเองหายแล้วก็เลยขี้เกียจพอขี้เกียจเสร็จกลับมาเนี่ยค่ะ มีอาการก็ต้องมานั่งยืดเส้นกันใหม่คือช่วงที่เด็กเยอะมากไม่ได้ทำเลยไม่ได้ยืดเหยียดเลยอ่ะยืดเหยียดอะ จะบอกไม่ทำเลยไม่ได้ยืดเหยียดแบบแค่นี้อาทิตย์หนึ่ง2 ทีซ้ายขวาโยกก้มตัวก้มๆนิดนึงนาที2 นาทีแล้วจบนอนซึ่งเมื่อก่อนเกดทำทุกวันวันละ 10-15 นาทีก่อนนอนไม่อิดออด แล้ววันหนึ่งอะช่วงแรกๆที่เป็นทำ3 เวลาด้วย3 เวลาครั้งละครึ่งชั่วโมงด้วย กว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้กว่าจะเลิกร้องไห้กว่าจะเลิกคิดฆ่าตัวตายในการปวดเส้นเอ็นเป็นโรคไฟโบรไมเจียเนี่ย เฮ้ยมันผ่านการรักษามายาวนานค่ะตกใช้เวลาประมาณ1 ปีอาการดีขึ้นแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนที่ขี้เกียจนะคะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะคือแต่ไม่เท่าเดิมเป็นอาการเดิมก็คือไอ้จุดกำเนิดตรงนี้เริ่มมาแล้วก็มีเอวมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอบ่าไหล่อ่ะอันนี้คือว่าเราสะพายของหนักกระเป๋าหนักนะคะมาคลึงตัวเองนิดเดียวเนี่ยค่ะ ก็กดไปนวดไปคลึงตัวเองไป มันก็หายไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปให้นวดแผนไทยไม่ต้องนวดทวีนาเลย นะคะอันนี้ เล่าให้ฟังว่า มันกำเริบเพราะอะไรมันถึงกำเริบอันนี้คือเรื่องที่2นะเรื่องแรกไปนั่งเท้ากดน้ำนะง่ามนะ ง่ามขานะเป็นไปแล้วอันนี้เป็นเรื่องของเอวและอ่ะก็คือว่าไปอุ้มเด็กแบบผิดท่าไม่ยอมย่อนะคะต้องย่อจะยกของหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะต้องย่อเท่านั้น นะคะไม่เอานะที่บ้านใครต้องมีลูกมีหลานอุ้มเด็กแล้วจะมาแบบ ก้มไม่อุ้มมาไม่ใช่ค่ะย่อลงไปแล้วก็เอาคืนมานะคะท่าที่ถูกนะคะแล้วมันจะไม่เกิดค่ะอาการจะไม่กำเริบจริงๆอ่ะอันเนี้ยลองมาแล้วโดนมาแล้วกับตัวนะคะถึงจะมาเล่าให้ฟังได้อ่ะแล้วก็อันต่อไป คือมันผ่านมาตั้ง3 เดือนแล้วมั้งที่ไม่ได้ลงคลิปเลย เรื่องต่อไปที่กำเริบคือสะพายของหนักกระเป๋าไม่ได้เอากระเป๋าขึ้นมาให้ดู คือข้างไหนที่แบบถนัดอ่ะ คือเกดจะเป็นข้างซ้ายเยอะใช่ไหมคะพอข้างซ้ายเยอะเกดสะพายกระเป๋าข้างซ้ายปุ๊บเอาแล้ววันนี้ปวดแล้วมันร้าวตั้งแต่ตรงช่วงคอนะ บ่าแล้วก็มาแขนมาปวด แล้วก็มาลงเอวลงสะโพก สลักเพชรเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะหายไอ้กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ย คือยากมากตอนนี้เส้นยังจมอยู่ก็ยังต้องแบบ มีการนวดแผนไทยอะค่ะแบบจริงจังบ้างเดือนละครั้งนะคะแต่ช่วงนี้มานวดรีดเส้นอยู่อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าถ้าไม่รีดเส้นพังผืดต่างๆตามตัวที่มันเกาะอยู่มันจะไม่คลายพอมันไม่คลายแล้วมันควักเส้นไม่ได้อย่าปล่อยให้ปวดจนพังผืด ขึ้นพังผืดขึ้นเพราะอะไร พูดถึงเรื่องพังผืดพังผืดขึ้นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ขยับตัวเราโอเคแขนนะขยับพังผืดไม่ขึ้นหรอก หลังอะถ้าเกิดคุณไม่ยืดเหยียดโยคะบ่อยๆหรือคุณไม่แบบว่าบริหารมันบ่อยๆอะ พังผืดขึ้นนะเพราะว่าเกดก็เคยเป็นแล้วก็เนี่ยก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเป็นปีแล้ว อย่างเงี้ย ทำไปไม่ให้พังผืดขึ้น ขยับมันไปอย่างเงี้ยเอวก็หมุนเข้าไปสายเข้าไป สะโพกยกหน้ายกหลังนะคะ บิดเข้าไปเอนตัวเข้าไปนะคะให้พังผืดมันไม่เกาะนะคะถ้าพังผืดมันไม่เกาะแล้วโอกาสที่ ไอที่ว่าอะไรนะเส้นเอ็นมันจะหดจะตึงอ่ะมันก็น้อยลงมันจะทำให้เราอ่ะ ไม่กลับไปปวดแบบนั้นอีกนะคะอันนี้เป็น <laughs> อันนี้คือเหตุการณ์ของเกดนะคือว่าเกดขี้เกียจเองนะคะเกดไม่ยอมทำเหมือนเดิม ไม่ยอมทำเลยเพราะคิดว่าตัวเองหายแล้ว หายสนิทแล้วอะทำไมต้องทำเพราะคิดว่ามันไม่กลับมาสรุปแล้วนะคะบทสรุปของ EP นี้นะอาการกำเริบรอบที่2นี้นะ ก็คือ มันเกิดจากความขี้เกียจที่เราไม่ทำเหมือนเดิมที่เรา ชะล่าใจนะคะไม่ยืดเหยียดเส้นสายเหมือนเดิมแล้วก็ ช่วงเนี้ยจะใกล้ปีใหม่ละกินของหวานสะบั้นทันแหลกค่ะกินกระจัดกระจายค่ะกินแบบโอ้ไม่คิดชีวิตค่ะน้ำหนักขึ้นมา น้ำหนักขึ้นไม่ห่วงค่ะห่วงว่าอีโรคปวดเนี่ยมันจะหายช้าเพราะมันไปทำให้ถ้าเกิดวันไหนที่เกดผิดท่าปุ๊บ อาการอักเสบมันจะกำเริบมากกว่าปกติ มากกว่าช่วงที่ไม่ได้กินของหวาน อันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริง ของหวานของเกดนี่คือเป๊ปซี่ชอบมากน้ำอัดลมนี่ชอบมากไอศครีมเค้กเบเกอรี่ <laughs> ชอบมากคือแต่หนักๆจะเป็นเรื่องของน้ำอัดลมกับไอติมนะคะที่ว่ามันเป็นน้ำตาลจัดๆเนี่ยค่ะมันทำให้แบบ อาการอักเสบเรากำเริบมากขึ้นจริงๆอันนี้ confirm นะ confirm จากเกดนะคะถ้าเกิดว่าใครจะกินเยอะๆต้องขอให้หายสนิทก่อนนะแล้วก็มั่นใจว่าคุณจะดูแลตัวเองดีๆคุณจะไม่ไปผิดท่าผิดทางแบบพี่เกดอีกไปนั่งทับขวดน้ำไป นอนตะแคงแล้วเอามือเท้าคางเงี้ย เนี่ยแค่นี้ก็เป็นแล้วนะท่าเนี้ย ก็กำเริบแล้วนะ จริงๆค่ะแล้วก็แค่ก้มโดยไม่ยอมย่อแค่นี้มาแล้วนะเอวมาแล้วนะ เดินมาก คือจริงๆแล้วการเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะ จริงๆ เกดต้องเดินเพราะเกดเป็นสลักเพชรแต่เผอิญบางทีด้วยความเรารีบเราวันหนึ่งเราต้องเกดต้องไปตามบ้านไปพัฒนาการเด็กตามบ้าน แล้วเกดต้องรีบกับเวลาเกดต้องขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็เดิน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 เร่งเร่งเร่ง วันนั้นกลับมาก็สลักเพชรขึ้น คือมันปวดขาค่ะ มันมีอาการค่ะ ก็ต้องมานั่งยืดขาเหยียดขากันอีกค่ะ ช่วงนี้ดีขึ้นที่ว่าอาการขึ้นเร็วแล้วลงเร็ว เพราะว่า เรามีการรีดเส้นให้เส้นอะที่มันขดกันเป็นปมอะค่ะ มันคลาย เกดใช้การวันไหนที่ไม่ได้ไปให้หมอนวดใช่ไหมคะ ก็คือจะใช้ รีดเองใช้นิ้วโป้งของเราค่ะรีดเองค่อยๆรีด คือเกดก็ไม่รู้อ่ะพูดตรงนะว่าจับเส้นตัวเองไม่เป็น แต่บางคนเขาจับเส้นตัวเองเป็นเขาก็จะรีดได้ ก็จะเอาขาขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งรีดไป ไม่รู้แหละก็รีดไปทั่วๆให้มันแบบว่า ให้มันรู้สึกกดไปแล้วมันเจอเจ็บๆอ่ะ พอกดแล้วเจอเจ็บนะเกดคึงเลย เกดคึงเลย อย่างช่วงเป็นเมนนะคะ ขอโทษนะ ขอยกเท้านะคะ ช่วงเมนจะมานะคะ เกดจะมีการเจ็บตรงนี้ ถกขากางเกง ตรงนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งฝ่ามือนี้นะคะ ขึ้นมาด้านบนนี้ เกดก็จะคึงอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะเจ็บมาก เกดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือมันจะหดเกร็งตึงตัวอย่างเงี้ยเกดก็นวดคลึงไป อาการปวดท้องเมนมันก็ดีขึ้น อ๋อฮะ ก็เนี่ยค่ะ อาการกำเริบของเกดนะ อยากให้ คุยนานแล้ว 13 นาทีแล้วเนี่ย อยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ละเลยการดูแลตัวเองนะคะ สำคัญหนักหลักๆเลยหนักๆเลยคือการออกกำลังกายคือการยืดเหยียดไม่ออกกำลังกายค่ะไม่ใช่ให้คุณไปวิ่งหนักๆนะคะอันนั้นเดี๋ยวกำลังออกกำลังกายหนักมากเกดมีไออะไรนะ Skywalker ที่บ้านอะ เกดยังใช้มากไม่ได้เลยค่ะวันไหนใช้เป็น15นาทีนั่นคือวันนั้น โหตายเลยค่ะขาเขอตึงไปหมดเลยค่ะ5นาทีพอถ้าจะใช้เครื่องนะคะแต่ทางที่ดีที่สุดคือเรายืดเหยียดตัวเองนะคะท่าที่เกดบอกไปเนี่ยก็ทำไปวนๆซ้ำๆไปนั่นแหละค่ะใครยืดได้มากก็มากใครยืดได้น้อยก็น้อยแต่ว่าขอให้เวลาค่ะมันสัก10นาที15นาทีเนาะอย่ามา2นาทีเหมือนที่เกดผ่านมา 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เป็นโรคขี้เกียจนะคะมันก็เลยกำเริบแล้วก็เลยหายพอกำเริบแล้วอะไม่มีกระจิตกระใจจะมาคุย YouTube จริงๆอะเกดตั้งใจว่าอยากลงให้ได้แบบ เดือนหนึ่งอะ2คลิป3คลิปมันมีเรื่องหลายๆเรื่องที่อยากเล่าให้ฟังแต่ว่า กำเริบหนัก <laughs> เนี่ยกระเบนเหน็บเนี่ยตอนเนี้ยตรงนี้อยู่กระเบนเหน็บตรงนี้อยู่ มันไม่หายยังต้องเนี่ยพอกดไปแล้วเจ็บ ต้องคึงตัวเองอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็คอบาไหล่ก็พอยกของแบกของก็มีเมื่อยบ้างค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาการจะไม่กำเริบอาการจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเรายืดเหยียดตัวเองทุกวันคลายกล้ามเนื้อตัวเองทุกวันนะคะอาบน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่หนาหน่อยช่วงนี้อากาศเย็นค่ะแล้วยิ่งช่วงหน้าฝนนะที่ผ่านมาเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมโหพอฝนตกปุ๊บมันหนาวเหน็บถึงข้างในมันหนาวเส้นมันแบบว่าทำให้ อากาศหนาว อยู่ในห้องแอร์เย็นๆนั่นก็ทำให้อาการกำเริบได้เร็วขึ้น ห้องแอร์เย็นๆกำเริบได้เร็วขึ้นจริงๆนะเกดทุกวันนี้นอนอยู่25ไม่ได้นะเกดต้องอยู่27เปิดแอร์26 27ตลอดค่ะถ้าต่ำกว่า25ปุ๊บเป็นปัญหากับกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของเกดทันที ค่ะ แล้วก็กินน้ำแข็งมากๆก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะรู้สึกว่าโหมันหนาวอยู่ข้างในนะคะแล้วยิ่งช่วงที่ผ่านมา2เดือนที่ผ่านมานี่คือว่าฝนมันตกใช่ไหมคะนี่แล้วโหฝนตกนี่อาการกำเริบหนักเลย ปวดแสบมันปวดแสบปวดร้อนอ่ะมันหนาวนะแต่มันปวดแสบปวดร้อนกล้ามเนื้อเส้นเอ็นตามตัว มันเหมือนเอาตัวเราไปแช่ในน้ำเย็นอ่ะเคยลงว่ายน้ำสระเย็นๆใช่ไหมนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทำยังไง ถ้ามีอาการนั้นก็คือใส่เสื้อผ้าหนาๆค่ะให้ร่างกายอบอุ่นนะคะให้เหงื่อออกซึมๆและอาการมันจะดีขึ้น อันนี้นะอันนี้เป็นประสบการณ์ของเกดนะเป็นเทคนิคของเกดที่ คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะคะไม่ได้ขอให้เชื่อนะคะแต่ว่าบอกให้ฟังนะคะอะไรที่เกดทำแล้วดีเกดทำแล้วหายเกดก็มาเล่ามาแชร์สู่กันฟังค่ะก็ช่วงนี้มีหลายๆคนนะคะ ทักเข้ามาหาเกดกันค่อนข้างเยอะเนาะก็ถ้ามีเวลาก็คือจะช่วยเหลือทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรคผู้ป่วยซึมเศร้าหรือว่าผู้ป่วยไฟโบรไมอัลเจียนะคะก็จะตอบคำถามให้นะคะไม่มีปัญหาค่ะถ้าเกดมีเวลาว่างตอบให้ทุกคนแน่นอนค่ะคลิปนี้ก็ฝากนะคะให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่างดีนะคะอย่าทำให้ตัวเองกำเริบแบบเกดอีกนะคะไม่งั้นเนี่ยเกดหายไป <laughs> นานมากเพราะว่ามัวแต่ไปรักษาเรื่องกำเริบของตัวเองค่ะก็อย่าลืมค่ะใครจะไปนวดทุยนาก็ไปใครจะไปนวดแผนไทยก็ไปใครจะขยันยืดเหยียดโยคะตัวเองได้อยู่ที่บ้าน3เวลาทุกวันก็ทำไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะคะ ดีมากค่ะในการดูแลตัวเองนะคะก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะนานเลยขอโทษด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะเรามาคุยกันอีกนะคะเดี๋ยวขอช่วงนี้งานเยอะมากขอไปเคลียร์คิวตัวเองก่อนค่ะ